วิน วินฟื้นขึ้นมาสิวิน วิน
ญาติคนไข้คะ นี่เป็นเอกสารการเสียชีวิตของคนไข้ค่ะ
อยากแกล้งตายมากใช่ไหม ได้ ฉันจะให้แกตายสมใจอยากแน่ ไอ้ผัวเลว
สวัสดีค่ะคุณพันประพร ดิฉันเป็นหมอจากโรงพยาบาลกันและกันนะคะ ตอนนี้สามีของคุณได้เสียชีวิตแล้วค่ะ รีบมาที่โรงพยาบาลด่วนนะคะ
นี่ฉันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กูมากี่ทีก็ไม่เคยจ่าย ตกลงมึงจะจ่ายหรือไม่จ่าย
นี่พลอยนี่
วิน นี่คุณยังไม่ตายเหรอวิน
โอ้ย
โอ๊ย
ผมไม่ได้ตาย สภาพคุณดูไม่ได้เลยนะพลอย โคตรสกปรกอ่ะ
ที่ฉันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย ก็เพราะหนี้ที่คุณก่อไม่ใช่เหรอ
มันก็เป็นแค่ละครฉากหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อให้คุณใช้หนี้แทนผมไง คุณนี่มันโง่เนาะ
คุณทำแบบนี้ได้ไง
ที่รักคะ เราไปกันเถอะค่ะ
วิน วิน โอ๊ย
เฮ้ย ไปไปไป
นี่ฉันฟื้นจากความตายเหรอ นี่สินะ แผนของคุณ ในเมื่อสวรรค์ให้ชีวิตใหม่กับฉัน ฉันจะใช้มันให้ดีเลยนะ พัด เตรียมรถด้วย ฉันจะไปโรงพยาบาล
ครับคุณพลอย
เมียพี่กำลังมานะ
และแบบนี้ พลอยจะไม่รู้ใช่ไหมว่าผมแกล้งตายอะ
เมียพี่เนี่ยมันโง่จะตาย เดี๋ยวฉันจะเอายาสลบเนี่ยฉีดให้พี่ มันไม่รู้หรอก
ขอบคุณนะที่รัก ถ้าเกิดว่าผมได้เงินมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดีเลย
ได้ค่ะ ฉันเชื่อใจพี่นะ
วิน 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 ชู้ของคุณ คือหมอคนนี้นี่เองเหรอ คงวางแผนกันมาแล้วสินะ ได้ ฉันจะเล่นตามเกมของพวกเธอเอง คุณหมอคะ ฉันอยากบริจาคร่างกายของสามีฉันค่ะ
อะไรนะคะ บริจาคร่างกายเหรอคะ
คุณอยากบริจาคอวัยวะส่วนไหนบ้างคะ
ทุกส่วนเลยค่ะ ฉันอยากให้นักศึกษาแพทย์ได้มีอาจารย์ใหญ่ไว้ศึกษานะคะ
ไม่ได้นะคะ บริจาคไม่ได้นะคะ
คุณหมอคะ ฉันเป็นภรรยาของเขา ฉันมีสิทธิ์ในร่างกายของเขาทุกอย่างนะคะ คุณก็เป็นแค่หมออะ คุณไม่มีสิทธิ์ห้ามฉันนะคะ คุณหมอคะ ฝากจัดการด้วยนะคะ
ได้ค่ะ คุณนี่เป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะคะ
ดิฉันเห็นว่าไม่เหมาะสมนะคะ ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตจากการเส้นเลือดในสมองแตก ดิฉันเห็นควรว่าไม่เหมาะกับการเป็นอาจารย์ใหญ่ค่ะ
ถ้างั้น ไม่บริจาคแล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวเผาเลย พัด เอาวินไปเผาเลย
ครับคุณพลอย
เผาเลยเหรอคะ
นานไหมคะ กว่าจะได้เผา
2 ชั่วโมงครับ
พัด ฝากเร่งหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
เกมรีบออกรถเลยเดี๋ยววินก็ตายจริงหรอก
แล้วใครบอกให้พี่เล่นพิเรนแบบนี้
จะให้ฉันทำยังไงอะก็มันมีวิธีนี้วิธีเดียวที่จะทำให้ฉันได้อยู่กับวินแถมฉันยังจะได้มรดกอีกตั้งหลายสิบล้านด้วยนะรีบไปสิ หยุดก่อน หยุดก่อน อย่าเพิ่งเผานะ
จะห้ามทำไมล่ะคะ คุณหมอเองไม่ใช่เหรอ ที่ออกใบรับรองการตายของสามีฉัน รู้ใช่ไหมคะ ว่าถ้าเอกสารนี้เป็นเอกสารปลอม คุณจะโดนข้อหาอะไรบ้าง อาจจะเป็น ข้อหาพยายามฆ่าก็ได้นะ
แต่ว่า
ฉันเป็นภรรยาเขา แล้วฉันก็ตัดสินใจแล้วด้วย ว่าจะไม่เอาร่างของสามี ไปประกอบพิธีทางศาสนา แต่จะให้เผาเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาร่วมแสดงความเสียใจ คุณเมียน้อย
พี่วินฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะพี่
จุดจบของคนนอกใจ คือความตาย และจุดจบของชู้อย่างเธอ คือการมีชีวิตอยู่อย่างรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต